สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็อยู่กับไอเน็ตอาสาแล้วก็
กวางเน็ตอาสาค่ะ
ใช่แล้วค่ะวันนี้นะคะเราจะไปแนะนำการใช้อินเทอร์เน็ตให้กับกลุ่มเกษตรกรนะคะ ซึ่งการไปแนะนำการใช้อินเทอร์เน็ตเนี่ยเป็นหน้าที่หลักนะคะของการทำงานของเราทีมเน็ตอาสาอยู่แล้วนะคะ เราไปทุกๆพื้นที่นะคะของจังหวัดพิษณุโลก แล้วก็ภาคเหนือตอนล่างทั้งหมดเลยนะคะ
การแนะนำการใช้อินเทอร์เน็ตนะคะ ก็เพื่อที่จะให้เกษตรกรหรือว่าชาวบ้านนะคะ ได้เข้าถึงการใช้อินเทอร์เน็ต ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการสื่อสาร การขายสินค้าผ่านระบบออนไลน์ หรือว่าการค้นหาข้อมูลทางด้านเกษตรค่ะ
ใช่แล้วค่ะวันนี้นะคะก็เป็นคิวของ
วันนี้เป็นคิวของศูนย์การเรียนรู้บ้านห้วยแก้วค่ะ
บ้านห้วยแก้วนี่อยู่ที่ไหนคะเนี่ยอำเภออะไรวะ
ที่อำเภอนครไทยจังหวัดพิษณุโลกค่ะ
ใช่ ใช่ค่ะอำเภอนครไทยนะคะ ซึ่งอยู่บนดอยเลยนะคะ ห่างจากตัวเมืองก็เกือบประมาณ100 กิโลเลยนะคะเดี๋ยวเราไปกันเลยดีไหมคะ
ใช่ค่ะ ไปกันเลยค่ะ
ดีมากเลยค่ะ
ทุกครั้งก็ยังสงสัย เมื่อทำอะไรที่ดูไม่มีความหมายเอาอยากจะยืนอยากจะงงอยากจะหลงทางบ้างอยากจะเชยอยากจะลองลอง
สวัสดีค่ะ ขอสวัสดีก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ พวกเรานะคะทีมเน็ตอาสานะคะ จังหวัดพิษณุโลกนะคะ นี่มีใครรู้จักอินเทอร์เน็ตบ้างไหมคะ รู้จักอินเทอร์เน็ตไหม รู้จัก ใครรู้จักยกมือขึ้น รู้จัก อินเทอร์เน็ตเป็นยังไง อินเทอร์เน็ตเป็นยังไง ใครตอบพวกหนูได้บ้าง มีไหมคะ
ใจลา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  อยากจะทำก็ทำอย่าไปคิดให้มากมาย
การรับของรางวัลจากดีแท็กนั่นมันต้องมีท่ารับรางวัล มันต้องมีท่ารับรางวัลได้เดียวนี่ค่ะนี่อย่างนี้ ใครที่เข้าร่วมได้มีรางวัลพิเศษนะ ลูกเดียวแรงๆด้วยค่ะลูกแรงๆด้วยเอาหมดค่ะ ทุกคนไปค่ะนี่ เอาหมดค่ะ
รองเท้าคนละข้างอยากจะขีดจะเขียนจะผิดจะเพี้ยนก็เป็นบางครั้ง
วันนี้นะคะมีมาแนะนำให้รู้จักเบื้องต้นเลยนะ ว่ามันเป็นสไลด์อินเทอร์เน็ตเนี่ยแล้วมันมีประโยชน์สไลด์นะคะ
มีความหมายแค่อยากทำอะไรตามใจ ก็เท่านี้ไม่มีเหตุผล สบายใจลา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  อยากจะทำก็ทำอย่าไปคิดให้มากมายแค่นี้ ฉันสบายใจ ทุกครั้งก็ยังสงสัย เมื่อทำอะไรที่ดูไม่มีความหมายเอาอยากจะยืนอยากจะงงอยากจะหลงทางบางอยากจะเชยอยากจะลองรองเท้าคนละข้างอยากจะขีดจะเขียนจะผิดจะเพี้ยนก็เป็นบางครั้งไม่รู้ทำไม ไม่มีเหตุผลไม่มีความหมายแค่อยากทำอะไรตามใจ ก็เท่านี้ไม่มีเหตุผล สบายใจลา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  อยากจะทำก็ทำอย่าไปคิดให้มากมายแค่นี้
แล้วก็
ฉัน
ที่สำคัญคือสมาร์ทโฟนสามารถเล่นอินเทอร์เน็ตได้ ใครเคยดูเมื่อก่อนเราใช้โทรใช่ไหมฮะใช้โทรเดี๋ยวนี้เขาใช้อะไรเอ่ย วิดีโอ
ทุกครั้งก็ยังสงสัย เมื่อทำอะไรที่ดูไม่มีความหมายเอาอยากจะยืนอยากจะงงอยากจะหลงทางบางอยากจะเชยอยากจะลองรองเท้าคนละข้างอยากจะขีดจะเขียนจะผิดจะเพี้ยนก็เป็นบางครั้งไม่รู้ทำไม ไม่มีเหตุผลไม่มีความหมายแค่อยากทำอะไรตามใจ ก็เท่านี้ไม่มีเหตุผล สบายใจละ
อ่ะแม่ลองหาคำว่าเห็ดฟาง อ่ะกดตรงไม้ตรงนี้กดไม้แล้วแม่พูดได้เลยว่าเห็ดฟาง
จะทำก็ทำอย่าไปคิดให้มากมาย
นะ เฟซเห็ดฟางทั้งนั้นเลยนี่เห็นไหม
ฉันสบายใจ
เราใช้อ่ะแค่พูดเนี่ยเครื่องเล็กๆก็ทำได้เอาลองพูดเห็ดฟางให้พี่หน่อยดิ
ผักพายน้อยนอกฤดู
ดูซิว่าขึ้นเหมือนกันไหม
ทุกครั้งก็ยังสงสัย เมื่อทำอะไรที่ดูไม่มีความหมายเอาอยากจะยืนอยากจะงงอยากจะหลงทางบางอยากจะ
มีพี่ๆคนไหนที่เล่นอินเทอร์เน็ตบ้าง ยกมือขึ้น
จะขีดจะเขียนจะผิดจะ
ทุกคนที่มีเฟซมีไลน์นั่นแหละคืออินเทอร์เน็ต
ทำไม ไม่มีเหตุผลไม่มีความหมายแค่อยากทำอะไรตามใจ ก็เท่านี้ไม่มีเหตุผล สบายใจลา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  อยากจะทำก็ทำอย่าไปคิดให้มากมายแค่นี้ ฉันสบายใจ ทุกครั้งก็ยังสงสัย เมื่อทำอะไรที่ดูไม่มีความหมายเอาอยากจะยืนอยากจะงงอยากจะหลงทางบ้างอยากจะเชยอยากจะลองรองเท้าคนละข้างอยากจะขีดจะเขียนจะผิดจะเพี้ยนก็เป็นบางครั้งไม่รู้ทำไม ไม่มีเหตุผลไม่มีความหมายแค่อยากทำอะไรตามใจ ก็เท่านี้ไม่มีเหตุผลโอ้สบายใจลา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  อยากจะทำก็ทำอย่าไปคิดให้มากมายแค่นี้ ฉันสบายใจ
ดีแทค